โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับ collab ใหม่นั่นเองนะ collab อะไรไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆนะ วันนี้ผมจะมารีวิวแมวใหม่ด้วยนะผม โอเค ซึ่งแมวใหม่นะสามารถได้จากด่านนี้เลยนะ ซึ่งมีห้าด่านนั่นเองนะ โอกาสได้นะก็คือ rare นะ แล้วก็จะได้ เออแล้วก็โอกาสจะได้ง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็แมวตัวนี้นะก็คือแมวนี่เลยนะผม อันตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อนะผม เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ นี่เลยนะ ส่วน skill เนี่ยนะ เดี๋ยวก็แล้วก็เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเคสำหรับแมวตัวนี้นะฮะ จะใช้เงินในการเรียกมานะฮะเพียงแค่ ห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เท่ากับมิคุนั่นเองนะ แล้วก็มี skill นะฮะ อ่า weaken ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ต่อพวกอ่า floating นั่นเองนะ ซึ่งบอกว่าเป็นตัวตัวหนึ่งเนี่ย ที่มี skill ที่ดีเลยนะ เพราะว่ามันเป็นวีการ weaken ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งองเมลจิเนี่ย เอ่อ มันจะ weaken ทุกเสทุกสายใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้ weaken ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งองเมจิเนี่ยดีกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่าใครคิดว่าใครคิดว่าดวงตัวเองเนี่ยไม่ไม่ดีพอนะ เอาตัวนี้ไปอ่า weaken ได้นะครับผม เออซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเอ่อดีเลยนะ ดีดีนิดหน่อยนะ ก็ประมาณกลางๆเนาะไม่ดีดีมากนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวหาง่ายนะ เก็บเก็บได้ง่าย ๆเลยนะ แต่ว่า เอ่อสำสำหรับคนที่เอ่อเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ก็ไม่ไม่ไม่แนะนำนะ <laughs> ไม่แนะนำแต่แต่ว่าใครจะเอาเออใครจะหาไว้ประดับรหัสก็อันนี้ทำได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ดีๆอะไรมากมายเนาะแล้วก็ใครที่จะเอาไปลงพวกด่านด่านอ่า Into the Future นะผมทั้งสาม chapter อันนี้ขอให้คิดดีๆก่อนนะครับผม chapter แรกเนี่ยเออน่าจะพอลงได้อยู่ chapter สองก็อาจจะมีโอกาสสักเล็กๆน้อยๆ chapter สามอันนี้ต้องดวงแล้วครับ ต้องพึ่งที่ดวงอย่างเดียวแล้ว แล้วก็อย่างนะมันตีแค่ตัวเดียวเท่านั้นอย่าลืมนะว่ามันตีแค่ตัวเดียวนะถึงแม้ skill มันจะ weaken ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันตีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะอย่างนั้นยังไงมันก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่ดีนะครับผม มิคุยังมีประโยชน์มีประโยชน์กว่านะ แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยมี damage นั่นเองนะผม ไม่ค่อยมี damage แต่ skill เนี่ยดีเลยนะผม เอาจริงเนี่ยแทบจะดีทุกตัวเลยนะที่เป็น collab นะ ซึ่งตัวตัวบางตัวเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ในด่านหลักได้แต่บางตัวก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ซึ่งตัวนี้อาจจะเอามาใช้แค่บางครั้งนะผม เพราะว่ามันมันตีเดี่ยวนั่นเองนะ ถ้าเกิดผมเอาไปลงด่านยากๆเนี่ย ที่มันมีเอ่อบอส floating แล้วลูกน้องมันเยอะก็อาจจะไม่เอาไปนะผมเพราะว่ามันอาจจะโดนลูกน้องตืบก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเลือดน้อยนะ damage ก็ไม่ได้จัดจ้านนะ แต่แต่ว่าผมแต่ว่าใช้ได้เลยนะ หมายถึงอ่าไอ weaken นะใช้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ skill เท่มาก แต่ว่าใครใครที่อยากใช้นะ แบบใช้ใช้แบบเอ่อแบบเน้นเน้นเท่นะก็แนะนำร่างแรกนะเพราะว่าร่างแรกเท่กว่าร่างสองอีกร่างแรกแบบอื้อหือโคตรเท่โคตรขึมร่างสอง เหมียว <laughs> แต่ก็ถือว่าเอ่อดีอยู่นิดหน่อยนะ มันก็กลางๆอะไรนะ เท่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยนะยังไม่ค่อยเจอตัวที่มันใช่เลยนะที่เป็นซับอ่าไม่ใช่ดิที่มันเป็น collab นะตัว collab ดีๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอเลยนะ โอเค แล้วก็ลืมบอกนะครับ อ่าไอ collab นี้เนี่ยมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าด่านที่ให้เล่นน่ะมีแค่สองด่านเท่านั้นนะส่วน Uber เนี่ยมีตัวเดียว งงมาก Uber มีตัวเดียวโอเคด่านนี้เจอ Angel คือแบบมันงงงงูเต็มหัวเต็มหัวเลย มีมีแค่ ด่านสองด่านนะแล้วก็ด่านละห้าด้วยนะ ส่วน Uber เนี่ยก็มีแค่ตัวเดียวซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าดีไหม แต่ถ้าเกิดมันเอาไว้สู้ Floating หรือเอเลี่ยนได้เนี่ยผมหาแน่นอนครับ ด่านนี้เจอเอเลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ ผมติดผมติดไอ Into the Future ไปแล้ว ด่านนี้เจอเอเลี่ยน โอเค ล็อกเกอร์สะบัดไปแตก มันล็อกเกอร์เออ แล้วก็อีกอย่างผมไม่ชอบบาฮามุดผมว่าผมจะเลิกใช้บาฮามุดละ เอ้ยไม่ใช่ดิผมว่าผมจะเอาไอ้ตัวสักตัวออกไปจากทีมเนี่ยเวลามันจะตีใช่ไหมแล้วเวลาบาฮามุดชาร์จเสร็จปุ๊บแล้วจะตีอ่ะไอ้ตัวพวกมันจะ knockback แบบโคตรน่ารำคาญ มันน่ารำคาญแบบโคตรน่ารำคาญอ่ะเนี่ยโอ้ บาฮามุด มีไงเป่าอากาศไป เนี่ยไม่ค่อยชอบแบบแบบเนี้ยเป่าอากาศ มาแล้วโอ้ ไอตัวนี้น่าชื่อแองเจลิตราจาคองใช่ไหมเออไม่ได้วันหรือเปล่านะ แองเจลิตราจาคองมันชื่ออะไรวะไม่รู้แหละ แต่แค่เป็นตระกูลคิงคองก็เกลียดหมดบามุด เอาดีๆบามุดอย่าเป่ามั่ว เริ่มเริ่มไม่อยากใช้แล้วนะ โอ้ยบามุดเป่ามั่ว เฮ้ยเดี๋ยวบามุดจะยืนเออเร็วๆ โอ๊ยเด้งมาอีกรอบไม่เป็นไรเป่าเป่าเป่าเร็ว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 โอ้ยไข่นกแบก เออ โอเคมันใกล้ตายเองเนี่ย บอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ยไอไอเองเจลิตราจาคองเออ บุกบ้านบุกบ้านบุกบ้านเร็วๆ ช่วงนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยลงนะ ผมอาจจะไม่ค่อยลงมาได้ใครนะ เพราะว่าเก็บเพราะตอนตอนนี้เนี่ยผมเก็บไอ้ user rank อยู่นะ เก็บ user rank อย่างเดียวนะ ต้องผมผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องถึงพันหกก่อนนะ ถึงผมจะอัพแมวให้เวลสามสิบได้นะ พออัพถึงเวลสามสิบปุ๊บ อีโวลามิง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ อีโวไหมโอเค แล้วก็มีอะไรให้ทุกคนดูด้วยนะฮะ แล้วก่อนอื่นขอรับก่อน สิบอาหารแมว วิวัฒนาแมวการแมวปลาคาร์ฟได้เลยเวลสิบใช่ไหม เอ็ก พี สองแสนผมจะหายไปกับตา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฟาร์มใหม่ได้ เพราะว่ามันมีด่านฟาร์ม เอ็ก พี มาด้วย ก็คือด่านเก็บไอแมวตัวนั้นนั่นเองนะ แมวที่รีวิวไป โอเค อัพให้เต็ม โอเค แล้วก็ผมลืมบอกนะ ใครที่อยากจะเก็บ Uber มี Uber ตัวเดียวนะจ๊ะ เออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ